Grow a Garden spoil อีเวนต์ใหม่ที่จะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยไปสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงนะครับต้อง Summer Shop นะครับมีบริการสัตว์เลี้ยงเยอะจัดๆนะครับผมแถมยังมีผลด้วยนะครับผมนี่ผล Bone Blossom ยักษ์นะครับเลือกดูกันได้นะครับที่ Summer Shop นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของจิ้งจอกคิสเนะนะครับเพียงแค่น้องกดไลค์คลิปนี้กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเม้นชื่อของน้องลงมานะครับเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับในส่วนของคิสเนะฟรีฟรีฟรีจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปไปเลยไปสวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่จะพาไปดูในส่วนของการอัปเดตใหม่ที่จะเข้ามาในวันเสาร์นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะมีในส่วนของการค้าอาหารนะครับนี่แสนจะน่าเบื่อนะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อนะบางคนน่าเบื่อคือสัปดาห์แรกอ่ะอันเนี้ยคือแบบน่าเบื่อจัดเลยนะครับแต่คือพอมารอบเนี้ยมันก็ดีหน่อยนะครับเพราะแบบมันไม่นานนะครับบางครั้งก็แค่นาทีนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของ ของรางวัลที่มันง่ายนะครับนี่เลยนะครับเป็นการอัปเดต Aquatic Event นะครับผมเป็นเอ่อปลาพวกนี้นะครับผมนี่วิธีเล่นก็ง่ายๆนะผมเราก็สามารถนำปลาที่ตกได้ในบ่อนะครับ ก็คือตรงกลางแบบนี้เลยนะครับผมนี่ตรงกลางแบบนี้เมื่อเราตกปลาได้แล้วนะครับเราสามารถนำปลาที่เราตกได้นะครับสามารถเอาไปให้อาหารสัตว์เลี้ยงเราได้นะครับก็เราสามารถนำ เชื่ออะไรวะนี่ คือเราสามารถนำในส่วนของปลาที่เราตกได้นะครับไปให้เป็นอาหารสัตว์ได้ด้วยนะครับก็อัปเดตต่อมานะครับโดยที่เรานะครับเราสะสมคันเบ็ดครบห้าชิ้นนะครับผมเพื่อนำไปคราฟเป็นอุปกรณ์ตกปลากับตาลุงนักตกปลานะครับผมก็คือตาลุงคนนี้แหละนะครับนี่ตาลุงนี้รู้สึกว่ากิจกรรมเนี่ยไอกิจกรรมหมูนี่หลายๆคนคือบ่นจัดๆเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนเพียงเล่นไม่ถึงไม่กี่นาไม่กี่ชั่วโมงอะอย่างน้อยๆก็หนึ่งชั่วโมงพวกนี้นะครับผมบางคนเนาะอาทิเช่นของพี่ก็แบบ ก็น่าเบื่อเหมือนกันนะครับพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะสำหรับกิจกรรมนี้แต่คือใครที่มีในส่วนของ ผลโบนหรือว่าผล ระดับขั้นสูงนะครับผมก็จะเล่นสนุกนะครับเพราะแบบเรามีในส่วนของผลสูงๆเพื่อจะเอามาแลกมาครับอาหารนะครับสำหรับใครที่ไม่มีก็น่าเบื่อไปนิดนึงนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับอีเวนต์ทำอาหารเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมมีกิจกรรมให้เรารวบรวมชิ้นส่วนต่างๆนะครับเพื่อนำมาแลกในส่วนของอุปกรณ์ตั้งแต่ระดับ common จนถึงระดับ Prismatic นะครับอันนี้ก็เป็นอีกระดับหนึ่งนะครับผมถ้าเรายิ่งทำระดับสูงเราก็จะได้ในส่วนของของรางวัลชิ้นสูงนะครับ อันนี้ก็อยู่ อยู่ที่เราหาอุปกรณ์เพื่อมาครับแล้วกันนะเนี่ยแต่คือเราไม่รู้ว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับอีกทั้งนะครับเรายังสามารถนำปลาที่ตกได้ในบ่อนี้นะครับผมเพื่อนำมาเทรดและแลกอุปกรณ์ให้กับตะลุงด้วยก็คือเมื่อเราตกปลาในบ่อนี้นะครับเราก็สามารถนำปลาที่เราตกได้นะครับมาเทรดเพื่อแลกอุปกรณ์และของรางวัลต่างๆนะครับและอีกทั้งนะครับผมยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมยังมีเมล็ดพันธุ์ใหม่ด้วยนะครับผมเมล็ดพันธุ์พิเศษนะครับจากลุงนักตกปลาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะ restock ทุกๆสามสิบนาทีนะครับ เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะน่าเบื่อหรือเปล่านะครับก็ต้อง รอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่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 สีเขียวนะผมด้านหน้านี้นะครับ เป็นเครื่องเอกนะครับผมเครื่องไข่อะไรเป็นเครื่องที่เราสามารถนำมา reuse นะครับใช้คำว่า reuse ได้ไหมวะได้เลยเนาะก็คือเรานำไข่ นำไข่ที่เรามีนะครับเพื่อมาแลกเป็นในส่วนของเอ้ยนำสัตว์เลี้ยงที่เรามีที่เราไม่ใช้นะครับอาทิเช่นเอ่อในกิจกรรมไข่เซนนะครับ กิจกรรมไข่เซนบางทีก็คือเราได้ในส่วนของชิบะมาใช่ไหมก็คือเราไม่ต้องการในส่วนของชิบะแล้วก็เราเวล เราเวลให้ชิบะเอ่อเวลสี่สิบนะครับแล้วก็นำมายัดตู้นะครับ มันใช้เพียงแค่หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นไข่นะครับแล้วก็เราเอามาฟักมาอีกนะครับผม และคือถ้าเราแบบเบื่อนะครับผมในทุกเอ่อหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับเราสามารถกดข้ามเวลาได้เพียงแค่เราใช้ห้าสิบเก้า Robux นะครับ ในการข้ามนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็ไม่แน่นอนนะครับผมว่ามันจะมาหรือว่าอัปเดตตอนไหนนะครับในส่วนของตรงกลาง map ด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะมาอัปเดตในตอนไหนด้วยนะครับก็คือตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็รอรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ในส่วนของตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันมาในวันไหนเดือนไหนยังไงยังไงตะไคร้นะครับผมก็ต้องรอดูกันไม่รู้แต่คือตอนเนี้ยที่เห็นได้ชัดเลยตอนนี้คือเขาเปิดโหวตก็คือโหวตเยอะสุดก็เป็นในส่วนของกิจกรรมอีเวนต์ปลานี่แหละนะอีเวนต์นักตกปลานี่แหละ เดี๋ยววันเสาร์นี้เดี๋ยวรอดูกันนะครับแต่ส่วนมากเกมนี้มันเริ่มจะน่าเบื่อที่แบบอีเวนต์มันเริ่มยากนะครับแล้วก็ใช้เวลานานนะครับอันนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่บางคนนะมันไม่เหมือนกันเนาะได้เลยเอ่ย ได้ไข่ได้ไข่ พับ เฮ้ยเมล็ดอะไรกันไม่รู้ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอีเวนท์ที่กำลังจะเข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับมี spoil ไหนใหม่เข้ามาเดี๋ยวพี่ก็จะมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ